ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลนะคะที่ 9 Perfect Car ของเราพร้อมเสิร์ฟแล้ว Toyota Legender คันนี้ 2.4 ขับ 2 ปี 2020 ผ่อนเพียง 20,000 ต้นๆ และไมล์เพียงหลักหมื่นเท่านั้น ใครอยากได้โฉมชนป้ายแดงรับประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้นานถึง 3 ปีเต็ม ต้องคันนี้เลยค่ะ ดีไซน์ใหม่ความสปอร์ตมาพร้อมกับโลโก้ Legender และกระจังหน้าตัวใหม่ล่าสุดนะคะ คันนี้มาพร้อมกับไฟ LED Projector และกล้อง 360 องศารอบคัน มาพร้อมกับล้อและยางใหม่ขนาด 20 นิ้วค่ะ ภายในมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ กับคันนี้มาพร้อมกับสี two-tone ดำแดงและพวงมาลัยนะคะ multifunction รวมไปถึงหน้าจอกล้อง 360 องศาสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เลย คันนี้แนะนำเลยว่าเทคโนโลยีครบครันแน่นอนค่ะ ฟังก์ชันครบขนาดนี้นะคะ ประตูท้ายไฟฟ้าใครมองหารถครอบครัวที่บรรจุคนได้เยอะขนาดนี้ Legender คันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ มีบัตรประชาชนใบเดียวออกรถที่ 9 Perfect Car ได้แน่นอน โทรได้ที่ 02-157-2829 และที่สำคัญนะคะ จองเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ